สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะพาไปตะลุยกิน อาหารทั่วบางแสนไป
ค่ะวันนี้เราพวกเรามาซื้อข้าวหลามกันนะคะ ที่ร้าน ข้าวหลามแม่นิยมนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันว่าเป็นยังไงนะคะ เราก็ซื้อมาแล้วนะคะ ทั้งแบบอันเล็กแล้วก็อันใหญ่นะคะ นี่นะคะ ข้าวหลามเต็มไปหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะคะ วันนี้ว่ารสชาติเป็นยังไง นี่นะคะก็จะเป็นข้าวหลามที่เราซื้อมานะคะ มีทั้งกระบอกเล็กแล้วก็กระบอกใหญ่นะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมีหนูทดลองมาให้ลองชิมกันนะคะ แล้วบอกว่ารสชาติเป็นยังไง เพื่อนเรากำลังหิวข้าวค่ะ เดี๋ยวลองมาดูกันเลยค่ะ เริ่มจากกระบอกเล็กก่อนนะคะ อาม รสชาติเป็นไงคะ
อร่อยมาก
<laughs> ไหนลองกระบอกใหญ่นะคะพ่อค้าบอกว่าบอกไม่อร่อยไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราให้เพื่อนเราลองกระบอกใหญ่
อร่อย หอม
อร่อยมากเลยค่ะ
นะคะ นี่ก็เป็นข้าวหลามที่เราซื้อมานะคะ อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ หันไปหันไป สุดยอดฝากร้านเลยค่ะฝากร้าน ฝากไม่ได้ ขายดีเกินนะคะฝากไม่ได้แล้ว นะคะ
โอเค
ได้ค่ะ โอเค ร้านข้าวหลามแม่นิยมนะคะ อยู่ตรง ตรงไหนก็ไม่รู้ค่ะสักตรง
หลังประตูมา
หลังประตูมอนะคะ อยู่หลังประตูมอนะคะ นี่นะคะ ร้านจะเป็นอย่างนี้นะคะ ข้าวหลามแม่นิยมค่ะ มาซื้อได้เลยอร่อยมากๆค่ะ อื
อร่อยมากเลยค่ะ
ม นี่นะคะข้าวหลามของเรามีหลายหน้าให้เลือกนะคะ คนใครมาซื้อนะคะ ก็เลือกได้นะคะ ว่าจะเอาแบบไหนนะคะ แต่ว่าวันนี้เพื่อนเรากินแบบกระบอกใหญ่นะคะ นี่
อร่อยมาก
โอ้โห
รับรอง
ถือกันคนละสองสามอันนะคะอร่อยมาก แต่ว่าเพื่อนเรานะคะ <laughs> หิวของคาวค่ะ เขาให้มาถ่ายข้าวหลามนะคะ เพื่อนเรากินแจงรอนค่ะนี่ ซื้อแล้วกินไปแล้วคนเดียวสามไม้ น่าจะหิวข้าวนะคะ ตรงนี้ลุงมีข้าวขายไหมคะเพื่อนหนูอยากกินข้าว เราจบจากร้านข้าวหลามแม่นิยมกันแล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปร้านต่อไปนะคะ ไปดูกันเลย ที่เรามากินนะคะ ก็คือร้านหม่าล่าที่เราอยากกินนะคะ วันนี้มากินเบสซุปนะคะ เพราะว่าเราไปอีกร้านมาแล้วมันปิดค่ะจบเลยชีวิต เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าวันนี้เราจะกินอะไรบ้าง ไปดูกันเลย อร่อยไหมคะ ตอนนี้ก็มาถึงร้านแล้วนะ เราถึงร้านข้าวแล้ว เราถึงร้านข้าวแล้วค่ะ
ก็ ว่าร้านอาหารที่เราพาไปกินวันนี้อร่อยไหม ไม่รู้ดูใต้คอมเมนต์เลยครับ ขอบคุณครับ